สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าคนเกิดพฤหัสจะเป็นยังไงบ้าง คนเกิดพฤหัสเนี่ย เอ่อในเดือนพฤษภาคมนะอาจจะมีเรื่องวุ่นวายนิดนึงนะเนี่ยได้ได้นะถ้าจำไม่ผิดจะได้เสียตำแหน่งเดิมเลย อืม นะก็ยังมีความวุ่นวายอยู่นะคะ แต่ความวุ่นวายนี้ก็จะเริ่มสงบลงแล้วนะคะ คุณได้เศียรพระฤาษีกะไลโกศคุณได้เศียรเอ่อพระอิศวร แล้วก็ได้ เศียรของปู่พิราบ ในเดือนมิถุนายนนี้แบบ จิตใจมันอาจจะแบบเบาลง ความแต่ความวุ่นวายยังมีอยู่นะ ความวุ่นวายยังอาจจะต่อเนื่องมานะคะ แต่ชีวิตอาจจะ รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น นะคะมีความสุขมากขึ้นอะไรมากขึ้นตามวิถีชีวิตที่ตัวเองเลือกที่ตัวเองตัดสินใจเนี่ยเพราะว่าคุณได้เศียรปู่พิราบด้วยนะคะอ่าคุณคุณอาจจะคิดว่าโอเคนี่มันเป็นวิถีชีวิตที่แบบ เออฉันต้องการมันน่ะฉันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยในช่วงมิถุนาเนี่ยคุณก็จะมีความสุข happy ending อะไรของคุณน่ะตามความคิดหรือตามเอ่อที่คุณวางแผนไว้นั่นแหละ มันก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จตามนั้น นะคะอ่าแล้วก็มี มีความสุขแบบ อะไรชีวิตครอบครัวราบรื่นอะประมาณเนี้ยถ้าคนที่มีคู่มีความรักแล้วเนี่ยนะก็จะมี ความสุขที่ราบรื่นแต่ในไพ่นี้มันไม่ได้บ่งบอกว่าราบรื่นจนถึงขั้นแต่งงานนะคะยังนะแต่มีความสุขทางใจความสุขทางกายหรือหรือพอใจที่จะอยู่ในในรูปแบบเนี้ย มันจะเป็นประมาณอย่างนั้นนะคะแต่ว่าลึกๆแล้ว บางส่วนคุณจะมีความทุกข์ใจ นะเพราะคุณได้เศียรปู่พิราบมันจะมีความทุกข์ใจลึกๆที่เก็บเอาไว้นะหลากหลายอารมณ์มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณน่ะ เอ่อ เก็บอารมณ์ตรงนี้ไว้มันจะมีอารมณ์หมดอะทั้งรักทั้งเกลียดทั้งแค้นทั้งโกรธสารพัดอย่างเลยโผล่ขึ้นมาจากในเศียรปู่พิราบที่เห็นนี้เลยนะคะแต่ว่าให้ปล่อยวาง มันจะมีความว้าวุ่นนอกจากความวุ่นวายทางภายนอกแล้วมันจะมีความว้าวุ่นที่อยู่ภายในใจอีกนะคะที่มันยังดับไม่ลง มันยังดับไม่ลงแล้วมันจะมันเกิดความทุกข์กับคุณนะชั่วนาตาปีแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นพยายามดับมันนิดนึงนะคะพยายามสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันได้คลี่คลายไปแล้วนะคะแล้วก็มีความสุขตามอัตภาพแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณต้องปล่อยวาง นะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่คุณเลือกนะคะส่วนในเรื่องของอนาคตค่อยไปดูคำทำนายเป็นแบบ ประจำราศีหรือติดตามตามนี้ต่อไปว่าในแต่ละเดือนของคุณมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เรื่องการเงินเรื่องหน้าที่การงานยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ชีวิตในช่วงจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ ยังโอเคอยู่นะคะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนักนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะ เอ่อเรื่องเงินนะคะให้ให้ระวังดีๆนะบางทีอาจจะมีการตัดสินใจผิดพลาดนะตัดสินใจผิดพลาดอาจจะทำให้เสียเงินก้อนนะคะหรือว่า หรือว่าเสีย หุ้นส่วนไปนะคะนะอาจจะมีการ เสียหุ้นส่วน เสียคนที่ดีไปเสียคนรักไปเสียคนที่มีศีลธรรมไปจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะคะจะมีเรื่องของการเสียบุคคลลักษณะบุคคลแต่เราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราเลือก เลือกที่จะเสียเขาไปอะประมาณนี้นะคะแต่มันจะมีความทุกข์อยู่นะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้ด้วยนะคะนะเอ่อก็ให้สวดมนต์ไหว้พระเอาก็แล้วกันนะคะแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรถือว่ามันเป็นวิบากกรรมของตัวเองก็แล้วกันนะคะ อ่าก็อาจารย์ขอจบคำทำนายของคนที่เกิดวันพฤหัสไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ